ดังพิรุณโปรยปลายผ้าไทยสยาม ทั่วเขตคามเย็นช่ำกำสาบสาน กำสวนสูนพูนเกษมที่วาวาน ด้วยสายทานน้ำพระทัยไหลหลั่งริน พระเสโทล้นหลังทั้งพระพัก พระเมตตาประจักษ์ใจ ไทยทั้งสิ้น พระเดชาแผ่ไกลทั่วแดนดิน พระคือปิ่นโมลีสีชาติไทย แปดสิบเจ็ดพรรษา มาบรรจบ สิโรนบเบื้องบาทอาดิไซ พระกวันเมืองคู่ฟ้า ของชาวไทย เป็นแก้วใส ส่องกมลพ้นอบาย ขอพระองค์ทรงเจริญพระชนมาน เกียรติการสถิตอยู่คู่สุริชัย พระบารมีคู่นภา ดาราพราย พระฤาไสยสถิตใน ใจปวงชน ราชมงคลรัตนโกสินทร์อาศิรวาท แทบพระบาทเหนือกล้าวเนานุสน ห้าธันวาทั่วลาสัมสากล น้อมกมลขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลเอกจรัญ กุลวณิช นายกสภามหาวิทยาลัย กรรมการสภามหาวิทยาลัย อธิการบดี คณะผู้บริหาร คณาจารย์ นักศึกษาและเจ้าหน้าที่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์